ครั้งละสี่ลูกครับ สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ผู้ก่อตั้ง website ออร์แกนิคฟาร์มไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับวันนี้ก็จะมาโยน EM Ball นะครับซึ่งผมได้ทำ EM Ball จาก จุลินทรีย์ อี เอ็ม แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยไว้แล้วนะครับเดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยวผมจะลงวิธีการทำไว้ให้หลังคลิปนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วครับหลังจากที่ เรา ตากตัว อี เอ็ม Ball ทิ้งไว้ในร่มครับตอนนี้เขาก็ เป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นก้อนเราสามารถนำไปโยนในบริเวณแหล่งน้ำที่มีความเน่าเสียได้หรือว่าโยนในบริเวณห้วยหนองคลองบึงของเราได้นะครับเดี๋ยว จะพามาดูว่าตัว อี เอ็ม Ball ที่เราตากไว้ในร่มแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้มีโยนแน่นอนครับ ตรงนี้ก็เป็น อี เอ็ม Ball ที่ผมเก็บมาแล้วนะครับแล้วผมลองผ่าดูข้างในครับจะเห็นได้ว่าจะมี ฝ้าจุลินทรีย์ ที่เป็นจุดขาวๆนะครับอยู่ในก้อนของ อี เอ็ม Ball ข้างนอกเขาจะเหมือนก้อนดินที่มีความแห้งนะครับแต่ว่า ข้างในเนี่ยจะเป็นฝ้าจุลินทรีย์สีขาวตอนนี้ผมร้อนมากนะครับเพราะว่าอากาศอบอ้าวมากนะครับรู้สึกว่าอาจจะฝนตกครับ ตอนนี้ในบริเวณ ห้วยครับก็จะสังเกตว่าฝนตกน้ำมันก็จะออกสี น้ำตาลครับแต่ถ้าในบริเวณที่น้ำนิ่งนะเขาก็จะเป็นน้ำที่มีสีดำนะครับถ้าน้ำเสียเราก็จะโยน อี เอ็ม Ball ลงในบริเวณสระหรือลงในบริเวณห้วยของเราก็ได้ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะโยน อี เอ็ม Ball นะครับ อี เอ็ม Ball เขาก็จะมี จุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสิ่งที่เน่าเสียสิ่งที่เป็นปฏิกูลนะครับอย่างที่ผมบอกจากคลิปที่แล้วเราสามารถราดน้ำ อี เอ็ม Ball ลงไปแต่ถ้าเป็นห้วยเป็นหนองคลองบึงอย่างนี้เราไม่สามารถไปเทตัวน้ำ อี เอ็ม ลงที่กลางห้วยได้นะครับเราจึงทำเป็น อี เอ็ม Ball และ อี เอ็ม Ball ยังสามารถไปโยนไว้ในนาข้าวโยนไปกลางนาข้าวได้แล้วก็โยนใส่ในสวนผลไม้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาโยน อี เอ็ม Ball ครับเป็นยังไงไปดูกัน นะครับเราก็ โอเคครับโยนไปเลยครับ น่าจะเห็นนะครับ ครั้งละสี่ลูกครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดอยากทราบว่าวิธีการทำตัว อี เอ็ม Ball ทำยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ประมาณตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการมาโยน อี เอ็ม Ball อย่าลืมนะครับ เราสามารถทำ อี เอ็ม Ball ไปโยนในนาข้าว โยนในสวนผลไม้ โยนในห้วยหนองคลองบึงที่มีน้ำเน่าเสียได้นะครับ วันนี้อวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรและอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ คลิกได้เลยครับ